สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเปิดหาแพ็คนี้ครับ ซึ่งผมเปิดไปแล้วเท่าไหร่ก็ไม่รู้ มาดูก่อนอะไรดูก่อน จากการที่ไล่ดูตะกี้ผมเปิดไปแล้วหกสิบหกครั้งนะครับผม แต่ต้องมาลุ้นอีกว่ามันจะออกเป็นตัวนี้ไหม ถ้าออกเป็นตัวนี้ก็โอเคโชคดีไปครับ ไม่ต้องเสียเงินเพิ่ม เพจผมก็เตรียมไว้แล้ว จะกดทีละโลแล้วกัน เผื่อมันออกมาเร็วนะครับ ไปกันเลย ข้ามไป ได้ อันนี้หก หกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดแล้ว อ่ะ ไปต่อ หกสิบแปด ก็ยังไม่มา ต่อ
Mm, I'm hungry. Let's
หกสิบเก้า ยังไม่มา เจ็ดสิบ ไม่มา เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ด สีม่วง โอ้ ไม่ใช่สีทอง มา เอ้า ตามมาหลอกหลอนอีก อาวุธนี่ เท่าไหร่แล้วนะ เจ็ดสิบเอ็ด ใช่ไหม อ่ะ ต่อ เจ็ดสิบสอง ถ้าเปิดครั้งหนึ่งเดียวๆไม่ได้ ผมกดสิบครั้งเลยต่อไป เผื่อ เผื่อที่จะลุ้นว่ามันอะไรล่ะ มันจะมาคู่กันสองอันอะไรอย่างเงี้ย ลองดู โอเค เดี๋ยวผมจะกดสิบอันเลยคราวนี้ เจ็ดสิบสองแล้ว คราวนี้ถ้ากดมันไม่มาอีก แปดสิบสองไม่มาถือว่าเกลือมากๆเลย ปึ๊บ ฟึบ ครั้งละสิบไปเลย ฟู ทองต้องมาแล้ว โอเค ทองมาแล้ว ต้องมาลุ้นอีกว่าจะได้ไม่ได้ โอเค เรเซอร์ ได้เรเซอร์มาอีกตัวหนึ่ง โอเค Zhongli เห็นกลมๆนึกว่าอะไรทีแรก อ่ะ ได้มาแล้วนะครับ Zhongli ดูนี่ดิ มีอะไรอีกไหม โอเค Zhongli มาความเลเซอร์ โอเค ต่อไป ตังค์ที่เหลือ ที่เหลือก็จะว่ามาลุ้นแพ็คนี้กัน ตู้อาวุธ ซึ่งอาวุธของ Zhongli คือตัวเนี้ย เดี๋ยวผมละอ่านรายละเอียดอาวุธก่อน ตู้อาวุธเนี่ยมันจะละมันจะ rate up เยอะกว่าตู้นี้มั้ง เพราะว่า rate up ของตู้ตัวละครมันแค่ห้าสิบนะครับผม สุ่มก็คืออีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นตัวอื่นเลย แต่ rate up ของตู้อาวุธนี้ มันมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเป็นอาวุธ rate up ของมัน อ่า แล้วโอกาสอีก เท่าไหร่นะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็นอันอื่น อ่า มันจะเป็นอันอื่น แต่ <laughs> มันต้องมาลุ้นอีกว่ามันจะได้หอกของ Zhongli ไหม หรือจะได้อาวุธอันนี้ ถ้ามีอาวุธนี้ผมก็ปั้นโนเอล อ่า ก็ไปใช้กับโนเอลได้ เพราะว่ากะว่าจะปั้นอยู่พอดี แต่ถ้าได้อาวุธนี้ไป ก็ ก็ดีไปเลย ได้อาวุธของ Zhongli ก็ดีไป อ่า อันไหนก็ได้ สองอันนี้ แต่อยากได้ของอันนี้ เพื่อมาให้ Zhongli ใช้ โอเคเนาะ กดไปทีละ สิบโลเลย ซึ่ง อาวุธนี้ผมเปิดไปแล้วประมาณ หก สอง สิบ สอง สาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบหกโล อ่า แล้วเพชรเหลือประมาณ เจ็ดแปดพันเพชรน่าจะได้อยู่ น่าจะได้อยู่ ก็ไปทีละสิบเลยแล้วกัน เสียเวลา ฮึบ ถ้าทองมาตอนแรกเลยจะดีใจมากเลย เออ ลืมดูพวกอาวุธอื่นๆ มันเป็นอาวุธอะไรบ้างวะ สี่ดาว เอา บาบาร่ามาเฉย โอ้ ได้สองอันเว้ย ฟาวาเนียส โคเด็ก กับบาบาร่า อ๋อ ดีดีดี ตัวครั้งนี้ไม่เกลือ ได้สองอัน ต่อไป อ๋อ นี่ไงมันมีเดอะเบล มีไลออนโลอาด้วย เออ เอาไลออนโลอามาให้เคยชิง ใช้
I smell rabbit.
เข้าท่า เข้าท่า ทองไหม โอ้โห ไม่ทอง ฮึบ ฟาวาเนียสโคเด็ก โอเค ไม่เป็นไร โมนาใช่ดีนะ ตอนนี้ผมมีโมนาอยู่ อ้าว เรเซอร์ <laughs> เปิดตู้อาวุธเรเซอร์มาเฉย โอ้โห ครั้งนี้ดีครับ ได้สี่ดาวสามอันเนี่ย โอเค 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 อยู่ สี่ดาวสามอันหน้านี้ อ่ะ ต่อไป เนี่ยอยากได้ไลออนโลอาเนี่ย ผมมีเคอร์ชิงอยู่นะ อยากจะทำสายสายฟ้าก็จะทำไม่ได้ อันนี้กดครั้งที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ ที่สามมั้ง มาเถอะ มาเถอะ ขอร้อง อย่าเกลือให้มันมาก มาเถอะ ทองมาเถอะ โอ้โห ไม่ทองนะครับผม ไม่ทองไม่ทอง แต่ขอสักหนึ่งการันตีอะ อะไรมาก็ได้ดาบหรือหอก แต่ถ้าหอกจะดีมาก ที่สุด โอ้โห อันนี้ผมไม่ชอบเลยดราก้อนเบน ไม่รู้จะใส่ให้ใคร มีก็มีก็ไอเซียงหลิงอะใช้ได้ มันเป็น ออฟรองมันเป็นความเสียหายธาตุ โอ้โห อันนี้เกลือ เกลือเน้นๆเลย กี้น่าจะ สี่ ครั้งและสี่สิบเนาะ
I keep watch. You leave, you call me.
สี่สิบบวกกับสิบหกตอนนี้เป็นห้าสิบหกแล้ว ห้าสิบหกนี่กดอีกสี่ครั้งให้มันครบหกสิบดีไหม ให้มันหกสิบก่อนถึงจะนับง่าย ปรับเข้าไป อันนี้ห้าสิบเจ็ด เอ้ยไม่ใช่สิ ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดต้องกดอีกสามเออสี่ครั้งสี่ครั้งถูกแล้ว <laughs> งงไปแล้วผมเบลอร์แล้วตอนนี้ โอ้โห สีนี่มา โอเคฟาวาเนียสโบไลออนโลอาไม่ออกเลยอะ ห้าสิบแปดใช่ไหม ห้าสิบเก้าไป โอ้โหห้าสิบเก้า หกสิบ ต่อไป โอเค เฮ้ยผมผมได้การันตีนะเนี่ยเพราะว่าหกสิบแล้วใช่ไหมเหลือเพชรอยู่สามพัน ก็จะได้แปดสิบครั้งอาวุธตู้นี้มันการันตีกี่ครั้งนะอ่านไม่ผิด นี่ไง อธิษฐานแปดสิบครั้ง ยังไงก็ได้ห้าดาวครับแต่ไม่รู้จะได้อาวุธอะไรแต่ขออย่าให้มันครบการันตีเลยอ่ะขอให้มันมาครั้งนี้แหละ ไป ไอ้ทองได้ครั้งนี้ แต่ขอหอกนะ <laughs> ขอหอกดาบไม่รู้ให้ใครเล่นมิโนเอลมิโนเอลเล่นได้นะ ฮึบ โอ้ผมเสียวไปหมดเลยอะเสียวไปหมดแล้วตอนนี้ เสียวไปหมดแล้ว ฮึบ โวเทคควานิเชอร์ไม่ใช่ ฮึบอะไรเนี่ยโอ้ช่องหยุดตกใจ เฮ้ยมึงยังตามมาตู้นี้อีก โอ้ย เมื่อไหร่มึงจะมา ฮึบโอ้โหได้ดาบโอ้ยบ้า จะหาหอกมาให้ Zhongli ใช้ได้ดาบเฉยเลย เออว่ะ ไม่เป็นไรให้โนเอลใช้ พอดีจะปั้นอยู่พอดี โอ้ยเซ็งเป็ดเลยครั้งนี้ โอ้โหทำไงดีวะเนี่ย จะลั่นตัวละครเลยลั่นอันนี้ต่อดี ถ้าออกดาบอีกครั้งนี่ผมร้องเลยเนี่ย แต่ก็อยากได้ตัวเนี้ยกีตาร์ กีตาร์ไม่ได้เลย เอานี้เนาะถ้างั้น เอา สิบครั้งสุดท้าย เอา เอาทำไมไม่ไปอ่ะอ๋อต้องกดอีก ปึ๊บ ปั๊บทองมาเลย รู้รู้เรื่องกันไป อ่ะโถ ไม่ได้ข้ามไปเลยเนี่ย ร้อนร้อนกับอาวุธ <laughs> เหลือเท่าไหร่ ไม่ได้ หมดแล้ว ครั้งสุดท้ายเอา อึ๊บ โว้ ได้ทอง ได้ทอง โอ้เป็นดาบอีกแล้วโอ้บ้าบอคอแตก โอ้โหแม่งได้ดาบสองเล่มเฉยเลย โอ้เศร้าเศร้าเศร้าตอนนี้ โอ้ยก็ไม่ไหวแล้วครับผม วันนี้พอก่อน แต่สัญญาว่าจะกลับมาแก้แค้นมาให้ได้สำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับไปแล้วครับ โอ้ย